อาจารย์สุรชัยฟังเป็นยังไงครับอาจารย์สุรชัย
ตื่นเต้น
นะฮะ
คือมันเป็นวิ
ชื่นใจไหม SME ได้ตั้ง
ธีงบประมาณที่
2,000 กว่าล้านนะ SME อ่ะ
ก่อนเดี๋ยวก่อนไปแตะ SME เนี่ยมัน
<laughs>
คือปีนี้มันก็ไม่ได้แปลกใหม่กับต่างกับปีที่แล้วนะ
ครับ
ครับ
กรอบวิธีคิดโมเดลต่างๆก็ถูกคิดมาโดยระบบ
อืมครับ
แบบเนี้ย ผมยังคิดว่า
อืม
ถ้าเกิดไม่มีเครื่องคิดเลขนี่จะตั้งได้หรือเปล่าไม่รู้งบแบบนี้
อ่า
เพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้ on top บ้าง
<laughs> ครับ
growth rate เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
หัวหมวดหรือว่ากิจกรรมไม่ต่างกันหรอก
อืมอืมอืม
จริงไหมฮะ เพียงแต่ว่า เวลาตั้งเนี่ย มันถูกคำนวณตัวเลขโดยการประมาณการไปข้างหน้า
ครับ
งบประมาณก็เหมือนกับบริษัทอะ
อ่า
เวลาวางแผนไปตั้งงบไปมันก็ประมาณการรายได้ประมาณการรายจ่าย
ประมาณการรายได้ projection ครับ
ครับถึงเวลาปฏิบัติจริงก็จะต้องไปปรับระหว่างทางบ้างไปปรับนู่นนี่บ้าง
อ่า ครับ
เพียงแต่ว่าโดยโมเดลเนี่ย คือเราก็ต้องยอมรับความจริงว่า 70% มันไปเป็นเรื่อง fixed cost
อืม
เป็นเรื่อง ต้นทุนคงที่ที่
อืม
ถ้าเป็นในเชิงธุรกิจเนี่ย เวลาเกิดวิกฤตมหาวิกฤต
อืม
มันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนปรับแก้ปรับปรุงแล้วก็ยอมตัดลดเฉือน
ครับ ใช่
แต่ว่าวิธีงบประมาณบ้านเราเนี่ยอาจจะไปแค่ไปปรับไปลดไปแก้ในส่วนอื่น
ใช่ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ อยู่ในภาวะที่ ก็เผชิญหน้าเศรษฐกิจแรงๆมา3ปี
อือฮึ
แล้วก็ไปข้างหน้ายังไม่รู้ว่า สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันจะจบยังไง
อืม ครับ
แต่ว่าวิธีการคำนวณวิธีการประเมินผมก็ยังอยู่ในแพทเทิร์นเหมือนเดิม
อืม อืม
ประเด็นต่อมาคือว่า เอาละถ้ามันดิ้นไปกว่านี้ไม่ได้ปรับ
อืม
ยากมากเพราะ fixed cost เป็นคน
ครับ
เป็นค่าใช้จ่ายพวกนี้
อืม
มันก็ต้องย้อนกลับไปที่อะไรฮะไปที่การหารายได้แหละ
อืม ครับ
เราไปจำนนไม่ได้กับเรื่องการหารายได้ เพราะว่า
อืม
เราจะเหมือนว่าจำนนอยู่กับสูตรของการคำนวณรายจ่าย
อืม
และการไปปรับลดงบลงทุนนะยิ่งตัดยิ่งลด
อืม
นะครับถ้าเป็นการลงทุนที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ผมเห็นด้วยที่จะตัด
ครับ
แต่ถ้าเป็นการลงทุนเพื่อการก่อรายได้เนี่ยอย่าไปตัดเขา
อืม
คำถามคือว่าไอ้ไส้ใน20 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่อาจารย์อารักษ์พูดเนี่ยงบลงทุนเนี่ย
อืม ครับ
มันจะไปก่อให้เกิดรายได้ขนาดไหน
ซื้อเครื่องบินก่อให้เกิดรายได้ไหมอาจารย์สุรชัยซื้อ
ใช่
เอาอันนี้
เรือดำน้ำ <laughs> นี่ไงใช่ไหมไอ้ที่โดนเฉือนเนี่ย
ต้องข อไปศึกษารายละเอียดไปอ่านรายงานก่อน
<laughs>
ใช่ไหม
เออ
มันต้องกลับไปดูว่าการลงทุนหรือการที่จะไปก่อภาระทั้งหลายเนี่ยมัน
อืม
เจเนเรตรายได้กลับมาหรือเปล่า
ครับ
นี่
ใช่
ด้วยงบประมาณเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกว่า รูปแบบของระบบราชการเราเนี่ยฝ่ายหน่วยงานที่ได้งบมาหรือคิดงบมาหรือตั้งเบิกงบมาเขาก็ต้องมุ่งหน้าไปใช้ของเขาอะ
อืม ครับ อ่า
แต่ไอ้ฝ่ายหารายได้จริงๆนะ ก็มีอยู่ไม่กี่หน่วยเองใช่ไหมอาจารย์
อืม ครับ อืม
มันมีอยู่ไม่กี่หน่วยและไอ้หน่วยที่หารายได้เองก็เป็นหน่วยหนึ่งที่ของงบประมาณไปใช้ด้วย
ครับอืม
แต่ว่าพี่เบิร์ดนึกอาจารย์นึกออกไหมบางหน่วยหารายได้ด้วยแล้วก็เบิกใช้งบประมาณด้วย แต่มีอีกหลายๆหน่วยที่ใช้แต่งบประมาณอย่างเดียว
ครับ อ่า
แล้วก็จะบอกว่าเอ้ยก็เขามีหน้าที่เป็นงบประมาณรายจ่ายไงให้จ่ายตามงบประมาณ
ครับ อืม ครับ
ไปโทษเขาก็ไม่ถูกนะ
อ่า
แต่ว่ามันต้องยังไงที่ต้องการบริหารจัดการ
อืม
งบประมาณให้กลับไปเกิด ประสิทธิภาพหรือเกิดรายได้มากกว่า
ครับ
หัวใจมันอยู่ที่การบริหารจัดการงบประมาณ รายจ่ายเนี่ย ไม่ใช่ว่า ใช้ให้เต็ม 100% เนี่ยถือว่าฝีมือ
อืม ครับ
คือคิดอย่างนี้ไม่ได้ไง
อ่าใช่
มันต้องคิดว่าถ้าเกิดรายได้มันไม่ถึง รายจ่ายที่ลดได้มันต้องไปสแควร์ให้ได้
อืม ใช่ใช่
สมมติเพดานกู้อาจารย์นะเพดานกู้บอก 600,000
ครับ
ในระหว่างทางยังไงคุณกู้เกิน 600,000 ไม่ได้
อือฮึอือฮึ
จริงไหมฮะแต่ของเราแปลกเลยคือว่ามันทะลุไป
ครับ
700,000 ก็ต้อง 700,000
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะ เถียงกันไม่จบเรื่องหนี้สาธารณะ
อืม
แต่ว่าเกิดยุคใครเกิดของใครเกิดยุคใครเพราะว่าอะไรเพราะเพดานงบรายจ่ายกับเพดานประมาณการรายรับเราเนี่ยพอเขย่งทีไรมันก็ต้องไหลไปทางเงินกู้ ไม่มีทางอื่น
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องรายจ่ายนี้ก็จะเป็นอะไรที่ ถ้ามันอยู่ในโมเดลนี้ไปเรื่อยๆผมว่า ไม่มีทางเลยที่จะสามารถ พัฒนาประเทศอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดถึงว่า development
ฮะ ครับ
ธุรกิจมัน ธุรกิจแบบนี้หรือว่าธุรกิจบริษัทเนี้ย
อืมบริษัทประเทศไทยจำกัด
ยังไงก็ไม่มีทางโตยังไงก็ไม่มีทางโตถ้าโมเดลเป็นอย่างนี้นะ70 เป็น
อือฮึ อืม ครับ
fixed cost
อืม
ใช่
30 เป็น
ใช่ครับ อืม
variable cost เนี่ยแล้ว variable ไปตามรายได้เนี่ยโอ้โหยังไงก็ไม่มีทางไปได้อะ
ครับ อา
อืม
ครับอืม
เห็นชัดๆเลยอย่างนี้ อันนี้
อืม
อันหนึ่งก็คือว่าเอ้ย ถ้าเกิดจะเอารายจ่ายแบบนี้นะมันต้องมียังไงปรับพาราไดม์คืออย่างเช่นผมชื่นชมไอเดียผู้ว่าชัชชาติเดี๋ยวเพิ่งวันนี้ใช่ไหมครับมีผม
อืม ครับ
ครับ
ผมชื่นชมไอเดียเขาอันหนึ่งก็คือเขา
เต็มตัวแล้ว
อือฮึ
บอกเอา50เขตกทมเนี่ย หารายได้
ครับ อืม
แล้วรายได้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
อืม
ทุกเขตเอาอย่างละหนึ่งเลย
อืม
อันนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นมิติของการหารายได้เข้ามาจริงๆ
ครับ
แต่ละเขตก็จะมีรายได้อย่างอื่นเก็บขยะมีรายได้
อืม
แต่พอจุดประกายอย่างนี้ปั้งแปลว่าอะไร
อ่า ครับ
แปลว่าแต่ละเขตก็ต้องกลับไปขบคิด
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดเขามีรายได้จากซอฟต์พาวเวอร์อย่างที่บอกจริงแล้วรายได้มันเข้า
อืม อือฮึ
อย่างนี้ผมว่าปีหน้าเขาน่าจะเขตนั้นเนี่ยเขาน่าจะตั้งงบมารายจ่ายได้เพิ่มขึ้น
ครับ อืม ใช่ใช่อาจจะตั้งได้เองเลย เพราะว่าถ้าเขตหารายได้เองอือฮะ
คำถามคือ 50เขตกทมสมมุติแปลงไปเป็น77จังหวัด
ครับจังหวัด
แล้วถ้าทุกจังหวัดเขามีแนวคิดอย่างนี้
อืม อืม
ผมคิดว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ครับ
คือที่พูดถึงซอฟต์พาวเวอร์เพราะไม่ต้องลงทุนเยอะ
ใช่ใช่
มันมีแล้วพร้อมทำแล้วให้ผู้ว่า
ครับ อืม
บริหารจัดการวางแผนระดมสมอง
อืม
ผมยังรู้สึกและมั่นใจนะว่า
อืม
ข้าราชการประจำที่ชอบถูกดูถูกเนี่ยที่มักจะถูกดูถูกเนี่ย
อืม อืม
ให้ความเข้าใจแล้วก็ให้เขาคิดนะ ผมคิดว่าไม่ใช่ว่าเขาคิดหาเงินไม่เป็นนะ
อืม อืม
ข้าราชการประจำจำนวนมากที่ผมได้ยินเนี่ยหรือรู้จัก
อืม
หรือได้มีการพูดคุยทำธุรกิจโคตรเก่งเลยนะ
ครับ อ่า ทำธุรกิจโคตรเก่งนี่โดยที่ต้องมีตำแหน่งหน้าที่ด้วยเปล่าอาจารย์สุรชัย
<laughs> วิธีคิด เขายังอยู่ในตำแหน่งหน้าที่เลยผมบอกให้แต่เขาแบ่งเวลามาบริหารจัดการได้
<laughs> ครับ อ๋อครับครับ
แล้วเขาก็มีธุรกิจที่บ้านธุรกิจที่บ้านก็ประสบความสำเร็จ
อืมอืมฮะ
ผมว่าจะมีคนเก่งๆอยู่เพียงแต่ว่าโดยโมเดลบอกว่าเฮ้ย
เออ ครับ ถูก
หน่วยเรา เบิกไป10 ล้านก็ต้องใช้10ล้าน
อ่า อ่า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 
จัดอีเวนต์ จัดอะไรไม่ได้ก็ต้องคิดคิดต้องจัดจัดต้องจ่ายเงี้ย
ครับ ครับอืมอืม
ไอ้อย่างเงี้ยมันต้องปรับวิธี
อืมเลิกคิดอย่าเอาเงินไปเผาทิ้งเล่นไม่ดี